ดี กับคันนี้ Honda Honda City ตัวเก่านะ อ่า หม้อแบต ไฟเต็มไฟดีอยู่แต่ว่าอาการก็คือ สตาร์ทไม่ติดจอดไว้ดีๆแต่ก็สตาร์ทไม่ติด อันนี้ก็ไปลากมา อ่าเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดู ปุ๊บ นะครับไฟ ขึ้นปกตินะแต่เวลาบิดสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวลองบิดสตาร์ทดู เงียบเลยเห็นไหมครับ อ่าเนี่ย บิดสตาร์ทแล้วเงียบเลยนะเนี่ยบิดสตาร์ทจุ๊บ เงียบเลย นะครับ ไฟขึ้นหน้าจอปกติ แต่ว่า ไดสตาร์ทไม่ทำงานเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูว่ามันเป็นที่ตัวไหนกันแน่นะ ลองมาไล่ดูเบื้องต้นว่ามันเป็นที่ตัวไหนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็มาดูว่าไฟแบตเตอรี่มันมี ปกติไหม นะครับแล้วก็ไฟที่พวกชุดรีเลย์ นะจาก ชุดรีเลย์ฟิวขาดไหม รีเลย์สตาร์ทมันเขารีเลย์เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับกล่องฟิว ตรงนี้นะครับ ทำไมไฟไม่ส่งไปไดสตาร์ท อ่าไดสตาร์ทก็จะควบคุมด้วยอ่ารีเลย์สวิตช์กุญแจแล้วก็รีเลย์ มาฟิวนะไฟมันไม่ส่งไปไดสตาร์ทเดี๋ยวเราต้องไล่ดูก่อนนะหลายสาเหตุนะอ่าสวิตช์กุญแจเสียไหมมอเตอร์สตาร์ทเสียหรือเปล่าทำงานไหมนะครับมอเตอร์สตาร์ททำงานไหมแบตเตอรี่มีไฟพอไหมรีเลย์ แล้วก็พวกชุดฟิวขาดไหม แบตเตอรี่ก็ดูที่ตาแมวเห็นไหมครับก็จะเขียวอยู่อันนี้ถือว่าไฟเต็มนะงั้นแล้วก็เราก็วัดดูก็ได้เอามิเตอร์วัดดูก็ได้เห็นไหม สิบ อ่าแรงดัน สิบสองจุดหกสี่ นะอันเนี้ยถือว่าปกติถือว่า ไฟมีพอเพียงพอ อ่าทีนี้ ไฟมี แต่มอเตอร์สตาร์ทไม่หมุนนะ ทีนี้ไฟที่ อ่าไปมอเตอร์สตาร์ทอ่ะ มันจะมีไอ้ขั้วบวกใช่ไหมสายเมนมันไปที่ไดสตาร์ทแล้วก็ไป จิ้มดูว่าตรงไดสตาร์ทมันก็จะจะอยู่ตรงนี้นะ ครับ เราก็จิ้มดูมันจะมีสายบวกไป แล้วก็เอาลบใส่ตัวถัง นะ ปึ๊บ ปรับไปที่ยี่สิบโวลต์แล้วก็ เอาดินนะใส่ตัวถังนะครับ แล้วก็ วัดดูว่าไอ้บวกนะมันก็ไปตลอดอยู่แล้วนะมันจะมีขั้วบวกอยู่ตรงไดสตาร์ทอะไอ้ที่ขั้วใหญ่นะครับมีขั้วใหญ่อันนึงขั้วเล็กอันนึงใช่ไหมครับแล้วก็วัดดู ไปจิ้มตรงนั้นนะครับตรงไดสตาร์ทขั้วบวกนะ ไฟ มา ไฟบวกเข้ามอเตอร์สตาร์ทอยู่สายไฟ main มันสายบวกที่ว่าเข้ามอเตอร์สตาร์ทอ่ะมันไป ทีนี้สายเล็กนะมันก็จะมีอีกสายเล็ก สายรีเลย์มันนะครับ สายหนึ่ง จะอยู่ด้านข้างนะครับสายเล็กๆไอ้ตัวนี้ อ่า จะมองเห็นไหมครับมันจะมี ที่เป็นขั้วเสียบอะนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหม เราก็ดูว่า ผมจะ ลองดูว่าไฟมันไม่มาสาย automatic มันไหม ด้วยการใช้ สายไฟตัวนี้ผมจะจี้ตรงเลยผมจะปล่อยไฟบวกเข้าผมจี้แบตเตอรี่เลยตรงเลยเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปเสียบ เอาตัวนั้นออกเอาสายตรงหัวสายออกแล้วก็จะเอาตัวใหม่เนี่ยเสียบเข้าไปลองดู อ่า เราจะลองดูว่าอ่ามอเตอร์สตาร์ทมันมีไฟไหมก็เสียบตัวนั้นเข้าไปนะ แล้วผมก็อีกด้านหนึ่งเอามาจี้ที่ขั้วบวกเลยครับทุกคน ไปดูนะครับ ถ้าไฟมันไปสายนี้ก็แสดงว่า มอเตอร์สตาร์ทมันทำงานก็แสดงว่า ไฟมันไม่ไปสายนี้นะ เห็นไหมครับมอเตอร์สตาร์ททำงาน เห็นไหมครับ อ่า นี่แสดงว่าไฟไม่ไม่ไปสายนี้นะเราต้อง ไล่สายตัวนี้ สาย automatic มันเนี่ยนะเราต้องไล่ดูฟิวส์แล้วก็รีเลย์มันละนะสาย automatic ที่อยู่ในอ่าน่าจะฟิวส์ขาดนะโอเคแสดงว่าสายมันไฟมันไม่เวลาเราบิดสวิตช์อะไฟมันไม่ไม่ส่งไปสายนี้แสดงว่าไดสตาร์ทมันเช็คดูอ่ามอเตอร์สตาร์ทแล้ว เราลองจี้ดูแบบนี้ต่อจี้ตรงแบบเนี้ยนะ ถ้าถ้ามอเตอร์สตาร์ทมันทำงานอยู่เครื่องมันหมุนอยู่นะก็แสดงว่ามอเตอร์มันไม่ได้เสีย เพียงแค่ว่าสายไฟเนี่ย สาย automatic มันเนี่ยไฟมันไม่ส่งไปเวลาเราบิดสตาร์ทอ่ะมันเป็นที่ไหนเป็นที่สวิตช์กุญแจหรือว่าเป็นที่อ่า ฟิวส์เดี๋ยวเราไปดู เราไปไล่ดูนะ ฟิวส์อันนี้กล่องฟิวส์อันนี้กล่อง main มันกล่องฟิวส์ main มันตัวตัวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวดู ฟิวส์อีก กล่องฟิวส์มันจะอยู่ตรงน่าจะอยู่ข้างล่างนี่ครับทุกคนเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะเช็ค ฟิวส์ไอ้ตัวนี้ดูนะว่ามันเป็น ที่ตัวนี้ไหมนะเดี๋ยวต้องแกะตัวนี้ออกก่อน มันจะมีแผงฟิวส์ที่อยู่ด้านในนี้นะเราก็ถอดไอ้ตัวนี้ออก นะครับ ก็ถอดฝาครอบตัวนี้ออกมันก็จะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเห็นไหมครับแผงฟิวส์อย่างนี้ตรงนี้ นะ อ่าแล้วมันก็จะมีบอกว่า เนี่ยครับตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวไหนเขาก็จะบอกอยู่นะครับ ให้ดูที่ อ่าไอ้พวก ไอ้ starter starter signal ไอ้ตัวนี้ อ่าน่าจะอยู่ตัวนี้นะ นะครับตัวเล็กมากนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับเนี่ยครับ โอเคจะอยู่มุม ตรงนี้ฮะ นี่ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้าแอมป์นะ จะออกมาดูนะครับ เป็นตัวนี้ชิป เห็นไหมครับตัวนี้ อึ๊บ ตัวนี้ เป็นยังไงตัวนี้มันก็ ก็ปกตินะ เอ๊ะตัวนี้ไม่ขาดนะ สตาร์เตอร์ไม่ขาดนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าอ่าไล่สายไฟตัวนี้ก็ไม่ขาดนะสายไฟที่จะมาเข้า automatic ของมอเตอร์สตาร์ทนี่ไม่ขาดนะครับไล่มาตรงจุดนี้ฟิวส์ก็ไม่ขาด ตัวสายไฟหนูกัดที่อยู่ข้างในที่อ่าเป็นรีเลย์มันมีรีเลย์ตัวหนึ่งนะทุกคนอยู่ในเนี้ยผมใส่เข้าไปแล้วแหละอันนี้ ถอดฝาตัวนี้ออกนะผมไม่ได้ถ่ายนะถอดฝาตัวนี้ออกแล้วก็มันจะมีรีเลย์ตรงแผงฟิวส์ข้างล่างเนี่ยนะครับ นะแล้วก็ สายไฟตรงนั้นน่ะไอ้หนูมันกัดขาด ที่จะส่งไปมอเตอร์สตาร์ทอ่ะ อ่าทีนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะ ก็ปกติแล้วล่ะครับตอนนี้นะสรุปแล้วก็สายไฟขาด ตอนนี้ปกติละ ครับ นะครับโอเค ติดปกติ ครับ อ่า ปกตินะครับ โอเค โอเคปกติถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้ก็ไล่ดูประมาณนี้เนาะก็จะรู้สาเหตุได้แก้ปัญหาได้นะครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมก็ขอสวัสดีครับ